สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ พี่น้อง FC ครับผม ดอกอะไรครับพี่น้อง ดูใกล้ๆครับ ดอกว่านหางจระเข้ครับผม ออกดอกพี่น้อง ผมก็เพิ่งเคยเห็นคือกัน ผู้ใดบ่เคยเห็นก็เบิ่งเด้อครับ นั่นครับ บ่ได้ตัดต่อใดๆทั้งสิ้นครับผม ไม่ได้ตัดต่อนะครับ เนี่ยเกิดจากต้นว่านหางจระเข้ครับ มือผม ใหญ่เติบอยู่ครับ อันนี้พันธุ์ว่านหางจระเข้พันธุ์ใหญ่เนาะ มันก็เลยอันใหญ่ครับพี่น้อง ใหญ่เติบครับพี่น้อง นี่ครับ เห็นบ่ <laughs> มือผมนั่นครับ ใหญ่เติบอยู่ครับผม ต้นใหญ่เติบเนาะพี่น้อง ให้เบิ่งเนาะ ดอกว่านหางจระเข้ ปลูกไว้ครับ อยู่สวนของ คุณลุงท่องนะครับ นี่ครับ ดอกว่านหางจระเข้นะครับ ไปดูใกล้ๆครับ เดี๋ยวจะใส่มือให้ดูนะครับ แต่การขยายพันธุ์ไม่ได้ใช้ดอกนะครับ มันก็จะออกราก ต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ ต้นเล็กๆเนี่ยครับ เล็กๆข้างล่างเนี่ยครับ ก็จะออก ต้นไปเรื่อยๆครับ ต้นเล็กๆสำหรับต้นใหญ่มันก็จะ ถ้าเป็นต้นใหญ่ก็จะต้นนี้นะครับ ไม่ได้ใส่ไม้เด้อพี่น้อง ไม่ได้ใช้ไม้หลายต้นเลยครับดูครับ ในหลายต้นครับผม ทางโน้นก็มีครับ ลุงแก มีที่เยอะก็ปลูกไว้เยอะนะครับ ทางโน้นก็มีครับ พันธุ์ใหญ่ครับ ก็มีพันธุ์เล็กกับพันธุ์ใหญ่ ตัวนี้เป็นพันธุ์ใหญ่นะครับ ต้นมันก็จะใหญ่ ครับผม ต้นที่ออกดอกนี่ ใหญ่ที่สุดนะครับ ดอกมันนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ไม่ได้ใช้ไมค์เนาะ เสียงไม่ค่อยชัดเจนนะครับผม ถ่ายให้ดูใกล้ๆครับ ยาวอยู่นะครับ ต้นยาวต้นใหญ่อยู่ ครับผม ถ่ายให้ดูครับ ถ่ายเก็บไว้ลง YouTube ไว้นะครับผม สรรพคุณก็ ใช้รักษาผิวก็ได้นะครับ รักษาแผลก็ได้ครับ แผลสด ตามที่เคยใช้นะครับ รักษาแผลเป็นอย่างนี้นะครับผม สมัยเด็กก็ใช้ แต่ทุกวันนี้ก็เทคโนโลยีทันสมัยขึ้นเรื่อยๆนะครับผม พวกยาพวกอะไรก็ทันสมัยขึ้นนะครับ มี ส่วนผสมจากธรรมชาติบ้างสารเคมีบ้างนะครับ ก็แล้วแต่ ท่านจะใช้นะครับผม อันนี้เป็นของ สมุนไพรจากธรรมชาติโดยตรงนะครับผมว่านหางจระเข้ครับ น้ำร้อนลวกอย่างนี้นะครับเอาไปทามันก็จะเย็นนะครับ บางทีน้ำร้อนลวกเราก็ใช้ยาสีฟันเนาะถ้าใครเคยโดนน้ำร้อนลวก ถ้าให้มันเย็นไม่ให้แผลผุพองเนาะ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ จบลงแค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ทุกท่านที่ติดตามและก็สนับสนุน ตลอดมานะครับผม สำหรับเพื่อนใหม่ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับเป็นกำลังใจให้ ช่องของเรานะครับ เชษฐ์สบายๆนะครับ ทำช่อง ทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆ ได้ชมกันนะครับ มีคลิปดีๆก็จะลงให้เพื่อนๆนะครับ มีความรู้มี เรื่องใหม่ๆก็จะลงให้เพื่อนๆดูนะครับผม จบด้วย ดอกว่านหางจระเข้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ